การเกษตรเช่นเดียวกันนะคะ ที่เรือนจำจังหวัดลำพูน เขาได้มีการฝึกทักษะวิชาชีพการปลูกเมล่อนค่ะ ในโรงเรือนให้แก่ผู้ต้องขัง เพื่อเป็นแนวทางประกอบอาชีพหลังพ้นโทษ ที่เรือนจำชั่วคราวบ้านยูสังกัดเรือนจำจังหวัดลำพูน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นายกำจรเดชอุดม ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนายสรายุทธมหาไม้ ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ตรวจเยี่ยมโครงการฝึกทักษะวิชาชีพการปลูกเมล่อนในโรงเรือนให้แก่ผู้ต้องขัง
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดลำพูนได้บอกนะครับว่าเรือนจำจังหวัดลำพูนมีงานหลักสองทางก็คือเรือนจำใหญ่คือเรือนจำจังหวัดลำพูนสำหรับคุมขังผู้ต้องขังและทางเรือนจำชั่วคราวซึ่งเน้นการควบคุมผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีมีการฝึกวิชาชีพหรือว่ามีการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยผู้ต้องขังออกสู่สังคมเน้นการฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขังซึ่งการปลูกเมลอนก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างรายได้ดีแล้วก็เรือนจำได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานภายนอกให้ความรู้แก่ผู้ต้องขังที่มาฝึกโดยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วครับที่เข้ารับการฝึกอบรมเพื่อให้มีความรู้แล้วก็ทักษะนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ภายหลังจากพ้นโทษซึ่งได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากเลยครับ
ทั้งนี้สายพันธุ์เมลอนที่ปลูกในโครงการคือสายพันธุ์ แคท หกเก้าเจ็ด และสายพันธุ์ Princess ซึ่งเป็นการปลูกในโรงเรือนโดยผู้ที่สนใจก็สนับสนุนสินค้าทางการเกษตรของเรือนจำชั่วคราวบ้านยูสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เรือนจำชั่วคราวบ้านยูหรือเรือนจำจังหวัดลำพูนค่ะ โอ้โห ลูกแน่นเหมือนกันนะเนี่ยผลผลิตทางการเกษตรเมลอน
อืม ใช่ครับ แล้วก็พื้นที่บ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมือง